สวัสดีค่ะ ดิฉันเภสัชกรหญิงณัฐนรีสีเหลืองสวัสดิ์รองผู้อำนวยการโรงเรียนอนันตรักษ์การบริบาลค่ะ โรงเรียนอนันตรักษ์การบริบาลได้รับการรับรองจากสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพองค์กรมหาชน หรือ TPQI ให้เป็นองค์กรรับรองในการประเมินสมรรถนะของบุคคลตามมาตรฐานอาชีพในอาชีพดูแลผู้สูงอายุค่ะ จากครั้งที่แล้วนะคะที่โรงเรียนอนันตรักษ์การบริบาลนะคะ ได้จัดการประเมินในระดับชั้นที่หนึ่งนะคะ ก็ได้รับผลตอบรับเป็นอย่างดีเยี่ยมเลยนะคะอาจารย์อิฟมีข่าวดีมากๆนะคะ จะมาแจ้งนะคะพี่ๆอสมแล้วก็ทุกๆท่านนะคะที่ทำงานเกี่ยวข้องกับการดูแลผู้สูงอายุนะคะ ไม่ว่าจะทำงานในสถานพยาบาลนะคะ ดูแลผู้สูงอายุตามบ้านนะคะ ดูแลผู้สูงอายุในสถานดูแลผู้สูงอายุหรือ nursing home ก็สามารถมาเข้ารับการประเมินได้นะคะ มาตรฐานอาชีพผู้ดูแลผู้สูงอายุนะคะ จะแบ่งออกเป็น สี่ ระดับชั้นด้วยกันนะคะ ซึ่งในแต่ละระดับชั้นเนี่ยจะมีบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบที่แตกต่างกันไปนะคะ ซึ่งการประเมินของเรานะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น สี่ ระดับชั้นเช่นเดียวกันนะคะ และในรอบนี้นะคะ เราจะจัดการประเมินนะคะ อาชีพดูแลผู้สูงอายุนะคะ ในระดับชั้นที่หนึ่งนะคะ ในวันที่ สิบสาม และ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ และในวันที่ ยี่สิบ มีนาคมนะคะ เราจะจัดการประเมินมาตรฐานอาชีพผู้ดูแลผู้สูงอายุนะคะ ในระดับชั้นที่สอง และระดับชั้นที่สามค่ะ โดยคุณสมบัติของผู้เข้ารับการประเมินนะคะ ในแต่ละระดับชั้นเนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไปเช่นเดียวกันค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ในระดับชั้นที่หนึ่งนะคะ ผู้เข้ารับการประเมินเนี่ยจะต้องมีอายุนะคะ ไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปีบริบูรณ์นะคะ ผ่านการอบรมหลักสูตรดูแลผู้สูงอายุนะคะ อย่างน้อย สิบแปด ชั่วโมงนะคะ หรือมีประสบการณ์ทำงานนะคะ มีใบรับรองการทำงานในการดูแลผู้สูงอายุนะคะ อย่างน้อย หนึ่ง ปีนะคะ และในระดับชั้นที่สองนะคะ ผู้เข้ารับการประเมินจะต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปีบริบูรณ์นะคะ ผ่านการอบรมหลักสูตรดูแลผู้สูงอายุอย่างน้อย เจ็ดสิบ ชั่วโมงนะคะ และมีใบรับรองการทำงานในการดูแลผู้สูงอายุอย่างน้อย สอง ปีนะคะ และในระดับชั้นที่สามนะคะ ต้องอายุไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปีบริบูรณ์นะคะ ผ่านการอบรมนะคะ อย่างน้อย สี่ร้อยยี่สิบ ชั่วโมงนะคะ ในหลักสูตรดูแลผู้สูงอายุนะคะ และจะต้องมีใบรับรองการทำงานในการดูแลผู้สูงอายุนะคะ อย่างน้อย สาม ปีนะคะ ท่านใดนะคะ ท่านรู้ตัวว่าท่านมีคุณสมบัตินะคะ สามารถที่จะเข้ารับการประเมินได้นะคะ ก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกท่านนะคะ มาสมัครเข้ารับการประเมินมาตรฐานอาชีพส่วนบุคคลในอาชีพดูแลผู้สูงอายุกันค่ะ เพื่อที่จะได้รับการรับรองความเป็นมืออาชีพนะคะ จากสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพค่ะ ซึ่งสำหรับท่านที่ผ่านการประเมินแล้วนะคะ ท่านจะได้ใบประกาศนียบัตรนะคะ เพื่อรับรองการเป็นมืออาชีพของท่านนะคะ รับรองการผ่านการประเมินของท่านนะคะ โดยที่จะระบุสมรรถนะนะคะ ว่าท่านเนี่ยมีความรู้ความสามารถที่จะทำอะไรได้บ้างนะคะ ในการดูแลผู้สูงอายุนะคะ และท่านยังได้บัตรประจำตัวนะคะ ในการเป็นมืออาชีพนะคะ ในสาขาดูแลผู้สูงอายุอีกด้วย ยังไม่พอค่ะ ท่านยังจะได้เข็มนะคะ ติดเสื้อนะคะ เป็นสัญลักษณ์นะคะ บ่งบอกถึงความเป็นมืออาชีพ ความเป็นมาตรฐานในอาชีพดูแลผู้สูงอายุของท่านด้วยนะคะ และเมื่อท่านเป็นผู้ดูแลผู้สูงอายุที่ได้รับการรับรอง จะเป็นเครื่องแสดงว่าท่านเป็นผู้ดูแลผู้สูงอายุที่เป็นมืออาชีพตัวจริงค่ะ ในการสมัครเข้ารับการประเมินนะคะ จะมีค่าสมัคร สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ และค่าประเมินเนี่ยก็จะแตกต่างกันในแต่ละระดับชั้นนะคะสำหรับท่านที่ไม่เคยผ่านการประเมินมาก่อนเลยนะคะ บัตรประชาชนของท่านนะคะ ไม่เคยสมัครเข้ารับการประเมินมาก่อนเลยนะคะ ท่านจะได้รับการสนับสนุนนะคะ ในการประเมินเนี่ยนะคะ ฟรี หนึ่งครั้งนะคะ นั่นหมายถึงว่าเมื่อท่านมาสมัครเข้ารับการประเมินนะคะ ท่านจะมีค่าใช้จ่ายในการสมัครเพียงแค่ สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ แต่สำหรับท่านที่เคยได้รับการสนับสนุนไปแล้วนั้นนะคะ ท่านเคยได้รับการประเมินฟรีไปแล้วนะคะ ถ้าครั้งนี้ท่านอยากจะสมัครนะคะ เพื่อประเมินเลื่อนขั้นเลื่อนระดับชั้นนะคะ ก็จะมีค่าสมัคร สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ แล้วก็ค่าเข้ารับการประเมินนะคะ ตามระดับชั้น ท่านสามารถขอรับใบสมัครได้ที่โรงเรียนอนันตรักษ์การบริบาลค่ะ เบอร์โทร ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หรือสอบถามเข้ามาที่ Facebook Page ศูนย์ทดสอบสมรรถนะของบุคคลตามมาตรฐานอาชีพ โดยโรงเรียนอนันตรักษ์การบริบาลหัวหินค่ะ สถานที่ตั้งของโรงเรียนอนันตรักษ์การบริบาลจะอยู่ที่คิวรถป่าละอูนะคะ ท่านสามารถเข้ามาที่โรงเรียนก็ได้ หรือจะติดต่อให้ทางโรงเรียนส่งใบสมัครไปให้ท่านก็ได้ค่ะ เราจะมีเจ้าหน้าที่คอยให้คำแนะนำในการเขียนใบสมัครของท่านทุกขั้นตอนค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ อาจารย์อิฟก็อยากจะเชิญชวนพี่ๆอสมและพี่ๆที่ทำงานในการดูแลผู้สูงอายุทุกท่านนะคะ มาสมัครเข้ารับการประเมินมาตรฐานอาชีพผู้ดูแลผู้สูงอายุค่ะ เพื่อที่จะเป็นสัญลักษณ์แสดงว่าท่านเป็นผู้ดูแลผู้สูงอายุมืออาชีพค่ะ สวัสดีค่ะ